ครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่าน ไปยังเมืองที่อยู่เหนือสุดของประเทศไทยนะครับ นั่นคืออำเภอแม่สายนะครับ และตอนนี้ผมก็ได้ยืนอยู่ที่บ้านน้ำจำนะครับ เป็นจุดแรกนะครับที่ผมจะพาทุกท่านเข้าไปเที่ยวยังอำเภอแม่สายนะครับ และสำหรับวันนี้นะครับ มันจะน่าตื่นเต้นและน่าสนใจอย่างไรนะครับ ตามผมไปเลยครับ
พเนจร เธอก็มีกระเป๋าแต่ฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลาย
และจุดแรกที่เราจะพาท่านผู้ชมมาเที่ยวนะครับ นั่นก็คือ ศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ ศูนย์นี้ได้ก่อตั้งเมื่อวันที่ ยี่สิบ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ครับ โดยสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีนะครับ ได้มีพระกรุณาธิคุณนะครับ โปรดเกล้าให้มูลนิธิชัยพัฒนาและมูลนิธิแม่ฟ้าหลวงนะครับ จัดตั้งขึ้นเพื่อเป็นที่ระลึกนะครับ ในโอกาสครบรอบ หนึ่งร้อย ปีพระเจ้าบรมวงศ์เธอ พระองค์เจ้าจักรพันธ์เพ็ญศิรินะครับ โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาพันธุ์พืชนะครับ ให้เกษตรกรได้มีพืชที่มีสายพันธุ์ดีนะครับ เดี๋ยวเราจะพาท่านผู้ชมนะครับ ไปเที่ยวข้างในนะครับ ตามมาเลยครับ เป็นยังไงกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับ ไปเยี่ยมชมศูนย์นะครับ ไปดูพันธุ์พืชนะครับ ที่ได้รับการพัฒนาปรับปรุงจากศูนย์นะครับ และต่อไปนี้ผมจะพาท่านผู้ชมไปเที่ยวยังที่ต่อไปนะครับ เป็นที่ใดนะครับ ตามผมมาอีกรอบครับ
รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไป
ครับหลังจากที่เราได้ไปเที่ยวศูนย์พัฒนาพันธุ์พืชจักรพันธ์เพ็ญศิริมาแล้วนะครับเราก็มาถึงยังจุดนี้ครับที่ว่าการอำเภอแม่สายครับ ข้างหลังผมนะครับเป็นอนุสาวรีย์พระเจ้าพรหมมหาราชนะครับ ซึ่งเป็นผู้สถาปนาเมืองแม่สายนะครับ ส่วนด้านหลังอนุสาวรีย์นะครับ จะมีหอประชุมพรหมมหาราชนะครับ แต่ไม่ใช่มีไว้ประชุมนะครับเป็นสถานที่ออกหนังสือผ่านแดนนะครับสำหรับนักท่องเที่ยวที่สนใจจะข้ามไปยังฝั่งพม่านะครับสามารถทำหนังสือผ่านแดนได้นะที่นี่นะครับ
ไปเที่ยว
ส่วนวันนี้นะครับเราไม่ได้ไปฝั่งพม่านะครับเราจะพาทุกท่านไปเที่ยวณจุดต่อไปครับ
ชีวันเหมือนดังความฝันลอยไป ได้พบสิ่งใหม่ๆล้วนพาตื่นใจเพลินตา รื่นเริงทัศนาจรพักผ่อนเพื่อหย่อนใจ พร้อมกันท่องเที่ยวไปจิตแจ่มใสหัวใจเบิกบาน รวมกันทัศนาจรพักผ่อนวันหยุดงาน ทุกคนสุขสันต์
หลังจากที่เดินทางมาจากที่ว่าการอำเภอแม่สายนะครับเราก็มาอย่างจุดนี้นะครับ ทางขึ้นดอยเวาครับ แถวๆนี้นะครับย่านนี้นะครับจะเป็นย่านที่ขายของนะครับไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับของใช้ต่างๆนะครับรวมไปถึงนี่ครับ ของกินครับ มีทั้งเมล็ดทานตะวันนะครับแล้วก็มีถั่วปากอ้านะครับ แล้วหลังจากนี้นะครับเราจะเดินขึ้นไปยังพระธาตุดอยเวานะครับเป็นสถานที่สำคัญที่หนึ่งนะครับของแม่สายนะครับเมื่อมาเที่ยวแม่สายจะต้องมาที่นี่ให้ได้นะครับ งั้นตามผมไปเลยครับ ครับเมื่อเราเดินมาเรื่อยๆนะครับสังเกตดูระหว่างสองข้างทางนะครับทางขึ้นพระธาตุดอยเวานะครับจะมีร้านค้าขายของต่างๆมากมายนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเสื้อผ้านะครับของใช้ของเล่นต่างๆนะครับมีอยู่เยอะแยะเลยนะครับให้เลือกซื้อเลือกหากันได้เต็มที่นะครับ
ทุกคนสุขสำราญชีวิตชื่นบานยืนยาว
ครับแล้วผมก็เดินมาถึงครึ่งทางแล้วนะครับแต่เราต้องเดินต่ออีกครึ่งทางนะครับโดยขึ้นบันไดนะครับไปยังบนพระธาตุดอยเวานะครับ ก่อนอื่นเราต้องซื้ออุปกรณ์ที่ไปสักการะพระธาตุดอยเวาครับ
สาล้วนมีคุณค่า
แล้วเราก็ได้มาแล้วนะครับ
ทาง
ดอกไม้ธูปนะครับซึ่งเราจะนำไปสักการะพระธาตุดอยเวาข้างบนนะครับ ท่านผู้ชมพร้อมไหมครับที่จะเดินขึ้นไปครับถ้าพร้อมแล้วตามผมมาเลยครับ และแล้วผมก็มาถึงข้างบนนี้นะครับพระธาตุดอยเวานะครับเป็นพระธาตุศักดิ์สิทธิ์ที่หนึ่งนะครับของแม่สายนะครับเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมนะครับชมรอบๆบริเวณพระธาตุดอยเวานะครับว่ามีบรรยากาศที่สวยขนาดไหนแล้วก็จะพาท่านผู้ชมไปชมวิวสองฝั่งไทยพม่านะครับตามผมมาเลยครับ ณ จุดนี้เป็นด่านพรมแดนแม่สายนะครับ เมื่อข้ามตรงนี้มานะครับ ก็จะเป็นเขตของพม่าแล้วนะครับ
แล้วนี่คือวิวทิวทัศน์ที่สวยงามมาก
ตอนนี้ผมได้พาท่านผู้ชมนะครับ มานั่งอยู่กับหลวงพ่อกิตติคุณกตปุญโญนะครับ เราจะสอบถามหลวงพ่อนะครับ ว่าความเป็นมาของดอยเวานี้มีความเป็นมาอย่างไรนะครับ
แต่ก่อนก็เป็น ชุมชนเก่าแก่ เรียกว่า เวียงทางคำ แถวนี้ เป็น เป็นเวียงเก่าเป็นเมืองเก่า เพราะว่ามีคูรอบเมืองคูอยู่แถวคูเมือง แถวนี้ถ้าขุดลงไป มาสักเมียดหนึ่งจะไปเจอของเก่า เป็นต้นว่า ควานเอ่ยมีดเอ่ย ถ้วยโถโอชามเอ่ย ก่อนนี้เป็นที่อยู่ของแมลงเวา เรียกก็อีกสายหนึ่งว่า ขุนควักเวานี่เป็น กษัตริย์โยนก พงศ์สิงหานวัต ได้นำเอาพระบรมสารีริกธาตุมาประดิษฐานไว้ที่นี้ เมื่อปีพ.ศ. สองร้อยเก้าสิบหก เมื่อ สองพัน กว่าปีมาแล้ว เราเรียกว่าจึงได้เรียกว่าดอยเวา ทีนี้ก็ พระองค์ก็ได้มาสร้างพระธาตุไว้ที่นี้ อ่าเสร็จแล้วก็คงจะ สร้างมาอีกหลายยุคหลายสมัย องค์พระธาตุดอยเวาองค์ปัจจุบันนี้ก็สร้างมาได้ห้าสิบกว่าปี โดยมี พ่อนายขุนยืนแม่นางสิงแก้วศรีสมุทร ได้นิมนต์ครูบาดงแสง ซึ่งเดินทางมาจากที่สองปันนา มา ชักชวนประชาชน แถวนี้สร้างขึ้นมา ในปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อย เก้าสิบสี่ มาเสร็จแล้วปีสองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด แล้วก็ สร้างเสร็จแล้วก็ไปทำพิธีฉลอง เจริญฉลอง เมื่อปีพ.ศ. สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด มาอีกประมาณสี่สิบกว่าปีพระธาตุนี่ไม่มียอดฉัตรไม่มีฉัตรก็เลยครูบาเสียงราชได้มา บูรณะอีกครั้งหนึ่งก็ยกฉัตรขึ้นมา ยกฉัตรขึ้นมาเดี๋ยวนี้มีฉัตรแล้ว แต่ว่าเมื่อมาเมื่อปีที่แล้วนี้เมื่อ วันที่ยี่สิบสี่มีนา ได้เกิดแผ่นดินไหวอย่างรุนแรง ทำให้ แก้วของที่อยู่บนยอดฉัตรนั้นตกลงมา ก็เลยจะ มาบูรณะใหม่ ซึ่งขณะนี้ก็กำลังกำลังดำเนินการอยู่ เอ่อนี่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับสถานที่นี้แต่ว่าหลวงปู่หลวงปู่ม่วนนี้ ท่านมา ท่านมา เห็นทำเลที่นี่ว่าดีทำเลดีแล้วก็พม่าเขาได้นำเอา รูปปั้นผู้เลี้ยงน้องมาไว้ฝั่งเขานู้น ก็ ว่าอยากจะเอา รูปปั้นของพระนเรศวรเรามาอยู่ใกล้ ใกล้กันอย่างนี้ ก็เลยมาขอสถานที่ที่นี้สร้าง อ่า สร้างหอนี้ขึ้นมา แล้วก็ได้นำเอา อนุสาวรีย์ของทั้งสามพระองค์มา มาประดิษฐานไว้ที่นี้
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกันได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจเปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป
ท่านผู้ชมครับ และตอนนี้นะครับผมก็พาท่านผู้ชมนะครับ เดินมาจากดอยเวานะครับ มานั่งอยู่ตรงนี้นะครับ ด่านพรมแดนแม่สายนะครับ ซึ่งถ้าเราข้ามไปฝั่งนู้นนะครับก็เป็นประเทศพม่านะครับ เป็นท่าขี้เหล็กนะครับ ฝั่งนู้นก็จะมีของขายเช่นเดียวกับฝั่งเรานะครับ แต่ผมจะพาทุกท่านไปเที่ยวย่านการค้าอีกย่านหนึ่งครับ มีชื่อว่าถนนสายลมจอยนะครับ เราจะเข้าไปยังซอยนู้นนะครับ ตามผมมาเลยครับ
เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรจะคืนให้คนไทย เธอเคยมีกระเป๋า
และผมก็ได้พาท่านผู้ชมนะครับ มาเที่ยวยังย่านขายของอีกย่านหนึ่งนะครับ นั่นก็คือชุมชนสายลมจอยนะครับ ในย่านนี้นะครับก็จะมีของขายเช่นเดิมนะครับ เหมือนกับที่ดอยเวานะครับ ในซอยนี้เข้าไปนะครับ ก็จะมีของต่างๆขายนะครับ เดี๋ยวผมจะพาทุกท่านนะครับ เข้าไปชมข้างในกันครับ ตามผมมาครับ
เพราะเราพูดภาษาไทย ไม่เข้าใจก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลให้มากมายไปไหนมีลงไม่มีเวอร์ไม่มีเออก็พูดไทย เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
เป็นอย่างไรกันบ้างครับท่านผู้ชมครับ หลังจากที่ผมได้พาท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ไปเที่ยวในอำเภอแม่สายกันมาหลายที่นะครับ แต่ก็ยังเหลืออีกหลายที่ครับที่ยังรอท่านผู้ชมไปเที่ยวชมกันนะครับ และในช่วงสุดท้ายนี้ครับ ผมก็ได้มายืนอยู่ตรงจุดนี้ครับ เหนือสุดยอดแดนสยามครับ ที่เมืองแม่สายนะครับ วันหยุดนะครับ ไม่รู้จะไปเที่ยวที่ไหน ผมขอแนะนำให้มาเที่ยวที่แม่สาย ในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ ที่ให้เกียรติรับชมรายการของเรานะครับ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาท่านผู้ชมไว้เพียงแค่นี้นะครับ อย่าลืมครับ กินของไทยใช้ของไทย เที่ยวเมืองไทยครับ สวัสดีครับ